สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมากับคลิป Phasmophobia นะคะผม วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับ Setting ที่เราใช้สำหรับการปั๊มเวลของ Phasmophobia อัปเดตใหม่ Ascension นะครับ ซึ่ง custom ในวันนี้จะเล่นในด่าน Tanglewood นะครับผม วิธีการเล่นก็คือ หาให้ครบ สาม หลักฐานเพื่อให้รู้ว่าเป็นผีอะไรแล้วกดออกทันทีครับ และระหว่างนั้นห้ามให้ผีล่าเด็ดขาด ห้ามให้ Sanity ต่ำกว่า ห้าสิบ เด็ดขาด อ่ะ ต่ำกว่า ห้าสิบ เพราะอะไรเดี๋ยวตอนท้าย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับ อ่ะ เราจะมาเซตด้วยกันจาก Professional ละกันนะทุกคน Starting Sanity เป็น หนึ่งร้อย นะครับ ปกติเต็มเปี่ยม Sanity Pill อันนี้ลดเหลือ ยี่สิบ นะครับ แต่ว่าใครที่อยากจะให้เป็น ยี่สิบห้า ก็โอเค ที่จริงมันบวก ศูนย์จุดหนึ่ง นะ แต่ถ้าเล่น สี่ คนก็ปรับเป็น ยี่สิบห้า ก็ได้ ทุกคนเขาจะได้ เพราะว่ามันจะต้องแบ่ง Sanity Pill กันเนอะ งั้นเราเป็น ยี่สิบห้า ละกัน ไป ยี่สิบห้า นะ Sanity Drain Speed นี้ปรับสุดเลยนะ เป็น สองร้อย ไม่ค่อยมีผลอะไรมาก Sprint เปิดไว้ครับผม ให้วิ่งได้ Player Speed หนึ่งร้อย คือปกติ Flashlight On แล้วก็เวลาเราตาย ไอเทมยังเสียเหมือนเดิม ต่อมา Ghost Speed คืออันนี้เป็นเซตที่จะทำให้ผีอะแข็งแกร่งมาก เพราะว่าเราอะจะไม่ให้ผีมันแบบมีโอกาสได้ล่าอยู่แล้ว เพราะงั้นเราจะทำให้ผีเนี่ยมันแข็งแกร่งให้สุดเพื่อที่จะได้เพิ่มเงินครับ เพิ่มการคูณด้านล่าง ปรับให้สุดเลยครับ Ghost Speed ปรับให้เต็ม Roaming ก็คือผีชอบเดินไปทั่วอะไรเงี้ย ปรับ High ไปเลย แล้วก็เปลี่ยนห้องผี อันนี้ปรับ High เหมือนกัน บวกเยอะ ข้อเสียก็คือผีมันจะชอบย้ายห้อง เพราะงั้นเราต้องคอยเช็คนะว่า อุณหภูมิที่ปากอะห้องนั้นอะมันยังอยู่ไหม ถ้าเกิดอุ้ยห้องนี้มันไม่เย็นแล้ว อุ้ย ghost orb ย้ายที่อะไรเงี้ย ก็คือมันอาจจะเปลี่ยนย้ายห้อง ต้องคอยเช็คนะครับ ส่วน interaction amount ปรับเป็น low มันจะไม่ค่อย interact แต่ว่าก็ยังเยอะอยู่ดีนะ เอาจริงๆแล้วอะเพราะงั้นไม่มีปัญหาสำหรับเรานะ ส่วน event frequency พวกเกี่ยวกับ ghost event มันส่วนใหญ่ ghost event มันก็จะอยู่แถวๆห้องผีเลย ghost event จะเกิดขึ้นต่อเมื่อแบบผีอยากจะทำและเกิดตำแหน่งที่ผีเดินอาจจะเป็น roaming มันความจริงห้องมันอยู่ living แต่มันเดินไปหน้าบ้านไป ghost event แถวหน้าบ้าน มันก็จะไม่ได้หมายถึงว่าผีอยู่หน้าบ้านนะ ความจริงมันอยู่ living เล่นไปเรื่อยๆ ก็จะชินเอง อันนี้คือทำให้มันแบบไม่มีอีเวนต์เท่าไหร่ มันจะต่ำมาก เราก็จะหาห้องผียากหน่อยนะ แต่ว่าพวกเปิดปิดประตูโยนของอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้ว เพราะงั้นหาจากอันนั้นเอา Friendly Ghost Orb ตามปกติครับ ส่วนตรงนี้เป็นช่วงที่จะปลอดภัย เวลาผีออกมาล่าเนี่ย มันจะมีระยะเวลาปลอดภัยอยู่ ซึ่งเราสามารถปรับตรงนี้ได้ว่ากี่วิ ซึ่งได้สูงสุด ห้า วิ ก็คือผีมันจะออกมายืนนิ่งๆก่อน ห้า วิ ก่อนที่จะล่าเราจริงๆ ปรับเป็นศูนย์เลยครับ เพราะว่าเราเราจะไม่ให้ผีล่าอยู่แล้ว ตรงนี้จะเท่าไหร่ก็ได้ อ่ะ สมมติถ้าเราให้ผีล่า แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ก็คือผีอ่ะ ถ้ามันจะล่าตอนที่ยืนทับอยู่ที่เดียวกับเราเลยอ่ะ มันหักคอได้เลยครับ เราไม่รู้เรื่องเลยว่ามันจะมา เพราะงั้นสิ่งที่สามารถปกป้องได้คือ crucifix ต่อมา Extend Hunt กรณีเป็น Multiplayer ผีจะฆ่าคนต่อไปได้ โดยที่แบบไม่หยุดล่า ก็คือโหมดปกติอะผีอะมันจะฆ่าหนึ่งคน แล้วมันจะหายไป แต่ถ้าอันนี้เราเปิดอยู่ ผีมันจะฆ่าต่อไปเรื่อยๆ สมมติฆ่าหนึ่งคนปุ๊บ มันล่าต่อเพิ่มไปอีกหนึ่งหนึ่งนาที และฆ่าต่ออีกคน มันก็จะเพิ่มไปอีกหนึ่งนาที เพราะงั้นอันนี้ปิดทิ้งไปเลย เพราะมันไม่บวกครับผม ไม่ว่าจะเปิดหรือปิด ไม่มีผลทั้งนั้น ถ้าเป็น custom ก็คือปิดไปจะดีที่สุด ส่วน Evidence เราจะเอาหลักฐานอยู่แล้ว เพราะงั้นเปิดเป็น สาม ถึงแม้ว่ามันจะทำให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลงมาก็ตาม แต่ว่าเราทำมาเพื่อการนี้ เราก็บวกได้โอเคอยู่แล้ว Fingerprint Change อันนี้ หนึ่งร้อย คือถ้ามันจับประตูปุ๊บ ถ้าเป็นผีที่ให้ Fingerprint Ultra Violet มันจะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ไม่หายากเกินไป ไม่งั้นมันจะอยู่นาน Sanity เราไม่โอเค ขนาดแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังหายากเลยบางที แบบไม่ใช่ Fingerprint นะ หมายถึงหลักฐาน หลักฐานอื่น ใช่ เพราะงั้น หนึ่งร้อย ส่วนระยะเวลาที่ Fingerprint จะติดอยู่ตรงประตูหรือหน้าต่างต่างๆ ก็คือปรับเหลือหนึ่งนาทีก็พอแล้วครับ สามสิบ วิอาจจะเร็วไป หนึ่งนาทีดีกว่า เพราะว่า เอ้ย มันจับประตู เรามีเวลาที่จะเห็นตอนที่มันจับประตู แล้วเดินออกนอกบ้านไปหยิบ ยู วี แล้วเดินกลับเข้าบ้านมาส่องทัน ถ้าเป็นหนึ่งนาทีนะ ถ้าเกิดอยากจะแบบ challenge ขึ้นมาหน่อย มันจับประตูปุ๊บ ต้องเอา ยู วี ส่องหน้าตอนนั้นเลยก็ลดเหลือ สามสิบ ได้ แต่มันบวกแค่นิดหน่อย แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เอง เพราะงั้น หนึ่งนาทีน่าจะคุ้มกว่า จะได้เดินไปเอา ยู วี ที่ลดได้ด้วย โอเคครับ ในส่วนของ Setup เวลา Setup ก็คือถ้าเป็น Amateur มันจะให้สุดเต็มเลย คือ สามร้อย วิใช่ไหม ซึ่ง Intermediate มันจะให้ประมาณ สอง นาทีป่ะ จำไม่ได้เหมือนกัน ปกติเล่นแต่ Profes ก็คืออันนี้จะเป็นเหมือน Professional แหละครับ ก็คือไม่มี Setup Time ส่วนอากาศ สภาพอากาศปรับเป็น Heavy Rain ครับ เพราะว่า Heavy Rain เป็นตัวที่ boost คูณ Reward มากที่สุด เนี่ย ถ้าเป็น Light Rain จะเป็น สี่จุดสี่เก้า ถ้าเป็น Heavy Rain สี่จุดห้าศูนย์ สี่เก้า สี่เก้า สี่สาม ก็คือ Heavy Rain เยอะสุดนะครับ ไม่มีผลอะไรมาก แค่มันมีฟ้าผ่าเฉยๆ กับจุดเทียนด้านนอกบ้านไม่ได้ ซึ่งแบบนี้ไม่มีปัญหา Start Door Open อันนี้คือเข้าไปก็จะเห็นประตูเปิดนู่นเปิดแบบทิ้งไว้อยู่แล้ว อันนี้ไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว อ่า อันนี้นะครับ อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าบวกเยอะ ปิดไปเลยครับ เห็นไหม ระหว่าง Medium ห้าห้า อันนี้ หกสิบ บวกทีละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เลยนะ แล้วอันนี้กลายเป็นบวกอีก หนึ่งห้า ก็คือจาก Medium ขึ้นมาถึง ยี่สิบ เราจะให้ผีมันโหดสุดๆอยู่แล้ว เพราะงั้นเราไม่จำเป็นต้องซ่อน ต่อไป Sanity Monitor อันนี้แนะนำให้เปิดไว้ เพราะว่าจะได้ดู Sanity ตัวเองได้ว่าเท่าไหร่แล้ว ซึ่งในการดู Sanity นะ คือมันจะขึ้นขึ้นลงลงใช่ป่ะ เดี๋ยวสมมตินะ เอ้ย มันจะห้าสิบหรือยัง อุ้ย มันหกสิบอยู่ ไม่เป็นไร อะไรอย่างเงี้ย ความจริงแล้วอาจจะไม่ใช่นะ เพราะว่า Sanity ของจริงคือ Sanity ที่ต่ำที่สุด สมมติ ห้าสิบห้า แต่มันลดไปถึง สี่สิบเก้า Sanity ความจริงของคุณคือ สี่สิบเก้า นะ คือนับไว้ตรงนั้นที่ต่ำที่สุด มันคือ Sanity จริง เพราะว่ามันสามารถล่วงลงไปถึงตรงนั้นแล้วผีก็ล่าได้เลยเหมือนกัน เพราะงั้นแนะนำให้ดูอันที่ต่ำสุดไว้ อันที่เยอะหรืออันที่กลางอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปดูมันเลย ดูอันที่ต่ำสุดไว้อย่างเดียว Activity Monitor ให้ปิดไปเลย เพราะว่าเราหาหลักฐานเอาไม่ต้องดู Activity อะไรมากมาย Fuse Box อันนี้ปิดไว้ครับ ปรับเป็น Broken เนี่ยมันจะพังทั้งบ้าน แล้วก็ไม่คุ้มด้วย แล้วก็หาห้องยากด้วยครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเย็นทั้งบ้านอะ่ะ มันมันจะหาแบบมีควันออกแทบทุกที่ ถ้าเราเปิดอะ่ะ ควันมันจะออกเฉพาะห้องที่เป็นห้องผี ควันออกจากปากนะ อันนี้เป็น fuse box จะขึ้นอยู่ใน map บนรถให้ปิดไปเลย เพราะว่า map เนี้ยมันมีแค่โรงรถกับห้องใต้ดินแค่สองที่ ของ Cursed ปิดเลยครับ แค่นี้ก็จะเป็น สี่จุดเก้าห้า แล้วเรียบร้อย ก็จะเป็น setting แบบนี้ครับผม ก็จะเป็น start ที่ หนึ่งร้อย Sanity Pill ยี่สิบห้า Sanity Drain Speed สองร้อย เต็ม Sprint on ปกติ Player Speed ปกติ Flashlight on Loot Item on Ghost Speed ปรับสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ Roaming Frequency ปรับสูงสุด High Changing Favorite Room ปรับ High สูงสุด นี้ปรับต่ำสุด Low Event Frequency ปรับ Low Friendly Ghost Off ศูนย์วิ Hunt Duration High Evidence Given สาม Fingerprint Chance หนึ่งร้อย Fingerprint Duration หนึ่ง นาทีหรือ หกสิบ วิ Contact Setup Time ศูนย์ สภาพอากาศ Weather Heavy Rain Door Starting Open High Number of Hiding Place None ปิดไปเลย Sanity Monitor On Activity Monitor Off Fuse Box at Start of Contact Off Fuse Box Visible on Map Off ก็ Custom ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ การอธิบาย ทีนี้เรามาพูดถึงผีตัวไหนบ้างที่ล่าตอน Sanity มากกว่า ห้าสิบ อ่ะ มาดูรูปนี้กันดีกว่าครับ เป็นรูปที่เราเขียนขึ้นมาเอง ซึ่งเราใช้บ่อยมาก <laughs> ก็ซึ่งถ้าเราเห็นเนี่ยผีปกติทั่วไปเลยเนี่ย จะล่าหลังจากที่ Sanity ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากดูสิ ซึ่งผีที่ล่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือมีแค่ หก ตัวเท่านั้นจากผี ยี่สิบสี่ ตัว เพราะงั้นอัตรา rate มันน้อยมาก เอาล่ะ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าผีตัวไหนล่าตอนไหนบ้าง ก่อนอื่นครับ ผีที่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราไม่ต้องดูเลยก็ได้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าผีที่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นตัวไหน แบบเรายังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมันล่าแล้ว อ่ะ อย่างแรก ถ้าเราหาห้องผีเจอ แนะนำเอา crucifix หรือไม้กางเขนไปตั้งไว้ก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินสักอันหนึ่งก่อน แล้วเราก็ค่อยๆขนของไปด้วยกัน ถ้าเกิด crucifix มัน burn แสดงว่ามันล่าแล้ว เราไปเช็ค sanity บนรถว่า เฮ้ย ตอนนี้เราเท่าไหร่ สมมุติ หกสิบห้า หกสิบสี่ เราขึ้นรถ อุ้ย เราค่า sanity เรา หกสิบหก เอ้ย แต่มันลงไป หกสิบสี่ ด้วย ก็คือมีโอกาสเป็นไลจูอยู่นะ แต่ก็มีโอกาสเป็น Demon และเท แล้วก็โยไคด้วย คุณเปิดไมค์อยู่หรือเปล่าตอนที่มันล่า มีโอกาสเป็นโยไคนะ ถ้าเกิดคุยใกล้มันในระยะ สอง เมตร ก็เดี๋ยวเราจะอธิบายคร่าวๆก่อนว่าผีที่ hunt ได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแรกเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปปุ๊บล่าได้ปั๊บ มีอยู่สองตัว คือ Demon กับ Onryo อ่ะฟังดูน่ากลัว แต่ว่ามันไม่ได้เกิดบ่อย มันเป็นแค่โอกาสนะครับ Demon จะเป็น ability พิเศษ ไม่ค่อยเกิดจริงๆ มันจะเป็น ability พิเศษของมันที่เข้าไปแล้วล่าได้เลย เกิดยากอยู่ ไม่ไม่ต้องกลัวขนาดนั้น แต่ถ้ามันล่าเลยก็ตัวใครตัวมัน <laughs> แล้วก็เดาว่าเป็น Demon เราออกได้เลย เดาเดาไปเลยแล้วออกเลยคนที่เหลือนะ ส่วน Onryo คือมันต้องเป่าเทียนให้ครบสามเล่มก่อน ถึงจะมีโอกาสล่าตอนที่เราเพิ่งเข้าบ้าน ส่วนโยไคคือเราเปิด spirit box แล้วไปคุยทับตัวมัน อ่ะสองเมตร ก็คือระยะใกล้ๆ อาจจะไม่ถึงขั้นแบบทับตัวมันเลยก็ได้ไปคุยไปคุยใส่หน้ามันก็ได้อะสมมติ ghost event เกิดตรงหน้า ไปยืนมองหน้ามัน แล้วเราก็เปิดไมค์คุย มันอาจจะล่านะ ส่วนเท คือเทเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีอายุ ซึ่งถ้าตอนเพิ่งเริ่มเกมเนี่ยอายุมันจะน้อย แต่ถ้าท้ายเกมอายุมันจะแก่ ถ้ามันอายุน้อยมันสามารถล่าได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน Demon Demon เนี่ยเป็นตัวที่โอกาสชอบ hunt บ่อย แต่ว่ามันแพ้ crucifix ด้วย แพ้ไม้กางเขน ถ้าเรากด F ค้างเอาไว้ เราจะเห็น range ของ crucifix ใช่ไหม Demon เนี่ย range ของ crucifix อะกว้างมากกว่าที่เราเห็น ก็คือเรากด F ปุ๊บวงมีเท่านี้ แต่ Demon เนี่ยวงอะกว้างกว่านั้นอีก อะไรประมาณนั้น มันอาจจะล่าบ่อยกว่าเท แต่ว่า crucifix ช่วยได้ ไม้กางเขนช่วยได้ มันมันกันกว้าง ส่วนไรจูเป็นตัวที่จะล่าตอนที่ต่ำกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าจะต้องมีอิเล็กทรอนิกส์อยู่ใกล้ๆ สมมติวาง อี เอ็ม เอฟ เปิดไว้ วางกล้องวิดีโอไว้ใกล้ห้องมัน วาง DOTS ไว้ใกล้ห้องมัน พวกนี้เป็นอิเล็กทรอนิกส์หมด มันสามารถล่าได้ เพราะงั้นก็นับว่าเป็น หกสิบห้า ไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> มาหาหลักฐานคงไม่มีใครที่ไม่เอากล้องวิดีโอไปตั้ง ไม่เอา DOTS ไปตั้งนี่น่าจะหายาก ก็เลยไลจู คิดว่าเป็น หกสิบห้า ไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ คืออนเรียว อันนี้ธรรมดาของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าแม่ อันนี้เป็นตัวพิเศษ คือแม่จะล่าตอนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อห้องนั้นมืด สมมุติว่าห้องผีมืด ห้องรอบๆสว่าง มันล่าห้องผี สามารถล่าได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าห้องผีเปิดไฟ แล้วห้องข้างๆมันปิดไฟ มันจะไม่ล่าห้องผี มันจะย้ายไปห้องข้างๆ แล้วล่าจากห้องข้างๆแทน อะไรประมาณนั้น ส่วนตัวที่เหลือไม่ค่อยมีปัญหาครับ เพราะงั้นก็ระวังตัวพวกนี้เอาไว้ให้ดีนะครับผม อย่างแรกเลยครับ ถ้าเป็น step ที่เราเล่นก็จะเดินไปหาคัทเอาท์เบเกอร์ก่อนเป็นอย่างแรก ซึ่งระหว่างทาง อ่า เราเป็นคนไม่ไฟไม่ใช้ไฟฉาย แต่ว่าคนอื่นอาจจะใช้ ก็แนะนำเป็น อี เอ็ม เอฟ กับวิดีโออาจอาจจะดีกว่า แต่ว่าเราจะถือ อี เอ็ม เอฟ กล้องถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอ ซึ่งเราจะถือกล้องวิดีโออะเดินเข้าไปเลย แล้วก็ส่อง Ghost Orb ไปด้วยระหว่างทาง จนไปเปิดอ่าเบเกอร์ที่โรงรถก่อน ถ้าโรงรถไม่มีเบเกอร์ เราก็จะเดินตรงไปที่ใต้ดินเลย ซึ่งถ้าเบเกอร์มันอยู่โรงรถ เราจะเปิดเบเกอร์ แล้วก็ใช้กล้องวิดีโอเนี่ย หันไปรอบๆห้องก่อน ไปดูให้ทั่ว แต่ไม่ต้องละเอียดมากขนาดนั้นนะ เสร็จปุ๊บแล้วค่อยเปิดไฟโรงรถ ก็คือห้องไหนตรวจเสร็จแล้วเราค่อยเปิดไฟ แล้วจากนั้นเราก็จะเดินออกไปจากห้อง แล้วก็ตรวจห้องครัวอะไรเงี้ย แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็ไปห้องใต้ดิน แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็เดินออกมา ก็ส่องห้องหลักๆ Master Bedroom แล้วก็ค่อยมาหน้าบ้าน ทีเนี้ยถ้าเกิดไม่มีวี่แววของ Ghost Orb เลย เราก็ตอนแรกดูคร่าวๆนะไม่ต้องละเอียด แล้วเราก็จะค่อยแบบโยนของทุกอย่างอะทิ้งไว้ตรงนั้น แต่ถ้าระหว่างนั้นเราได้ยินเสียงเปิดประตูใช่ไหม เดินหาเลยครับว่ามันมาจากไหน พร้อมกับถือ อี เอ็ม เอฟ อะเดินหา สมมติเสียงเปิดประตู เอาตัวไถเลย อี เอ็ม เอฟ ขยับที่ไหน ขยับที่ไหน ประตูไหน อะไรเงี้ย เออ ถ้าเสียงโยนของ เอ้ย ของห้องไหนมันอยู่ผิดที่ผิดทาง อ่ะ ถ้าใครไม่รู้ว่าห้องไหนมันผิดที่ก็ดูว่า สมมติมีแก้วอยู่กลางห้องอย่างเงี้ย ไม่มีทาง ไม่มีห้องไหนที่มันมีแก้วแบบ แก้วมันจะตั้งอยู่บนโต๊ะนิ่งๆของมัน ถ้าเกิดมันล้ม หรือว่าแบบมาอยู่บนพื้นกลางห้องอะไรเงี้ย อันนั้นแบบไม่ใช่ จานอยู่บนพื้น หรือว่าของอะไรที่มันอยู่บนพื้นที่แบบอยู่กลางห้องเลยอ่ะ อันนั้นหนักแปลกๆ ลองเอา อี เอม เอฟ ไปเช็คดู สมมติว่ามันเงียบมาก ไม่มี อี เอ็ม เอฟ ไม่มีเสียงโยน ไม่มีอะไรเลย อ่ะ โยนของทิ้งไว้ ตรงกลาง กลางบ้านก็ได้ หน้าทางเดินก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่คุณที่คิดว่าหยิบง่ายๆ แล้วก็ไปที่รถไปเอาเทอร์โมมิเตอร์ ยู วี Light แล้วก็ Spirit Box เพราะเป็นของที่ต้องใช้หา Evidence เหมือนกัน ถือว่าจะได้ย่นการเดิน ไม่ต้องเดินหลายรอบ ถือ thermo เดินไล่ตามห้องเลยครับ ว่าห้องไหนต่ำสุด thermo เวลแรกมันจะค่อยๆลด แต่เรามีวิธีสังเกตที่เร็วมากกว่านั้น ก็คือห้องผีเนี่ย ถ้าเปิดเบเกอร์ เปิดคัทเอาท์แล้ว มันจะมีควันเหมือนไอ freezing ในตอนแรกอะครับ มันจะมีแบบควันสีขาวออกจากปาก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอันนั้นคือห้องผีครับ เป็น freezing ไหม อันนั้นต้องวัดอีกทีหนึ่ง ก็คือใช้ thermo ในการวัดว่ามันลดต่ำกว่าศูนย์ไหม อันนี้เป็นเทคนิคคร่าวๆครับ ก็ที่เหลือก็ลองไปหาดูครับ ก็ถ้ามันจับประตูก็ใช้ ยู วี ส่องได้เลย เนื่องจากว่าเราปรับมาให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันจับประตูปุ๊บ เอา ยู วี light ไปส่องแล้วไม่เห็นก็ขีดค่าออกได้เลยครับ ขีด Ultra Violet ออกไปเลย แต่ว่าสมมตินะ เราเช็คแล้วมันไม่มี มันจับประตูมันไม่ให้ สองนาทีต่อมามันจับประตูแล้วมันให้ อันนี้มีตัวเดียวเลยครับ คือโอบากิ เป็นตัวเดียวเท่านั้นที่มีการสุ่มไม่ให้ fingerprint อ่ะเดี๋ยวข้อมูลเยอะเกิน เอาเป็นว่าลองหาดูแล้วกันครับ หลักฐาน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้ประโยชน์และมีประโยชน์กับผู้เล่นทุกคนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นอ่าค่อนข้างอ่า friendly คือเราคิดถึงอ่า setting นี้ขึ้นมาได้เพราะว่าตอนวันเราเล่นตั้งแต่วันแรกที่อัปเดตมานะครับ แล้วอัปเดตเนี่ย smudge stick หรือ incense ธูปของเราเนี่ยมัน bug มันใช้ไม่ติดบ้างติดบ้างก็คือตายบ่อย ก็เลยไม่เอาละ <laughs> ก็เลยหาวิธีที่ค่อนข้างคนคงที่แล้วก็ได้เงินเยอะ ก็เลยได้ setting นี้มาครับผม ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่มาดูคลิปนี้นะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ